สวัสดีจ้า มารับลูกสาวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรับเสร็จแล้วก็สิเลยไปตลาดค่ะ รับนางเสร็จแล้วก็จะเลยไปตลาดเลย ยังบ่ทันได้เข้าบ้านค่ะพี่น้องจ๋า หาซื้อข้าวกันค่ะ พี่เน่ พี่เน่กัน คนกลับบ้านกันเยอะแล้วค่ะ เรียนพิเศษนะคะ น้องเนเน่ก็เรียนพิเศษอีกจ้า พี่น้องค่ะ ยังอยู่ในห้องเรียนอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้เห็นโผล่ออกมาอยู่จ้ะ เราก็นั่งรอไปก่อนทีนี้ สาวน้อยกำลังย่างมาชน มากับป๊าป๊า อาจจะเอ้ยเจย จ้า นั่งรอพี่เน่เหรอคะ หนูรอพี่เน่เลิกเรียนค่ะ พี่เน่ยังไม่เลิกเลย เอาออกสิลูก เอาออก เอาออกยังไง เก่งจังเลย เอาไปให้ป๊าป๊าไว้ไป นั่งรอพี่เน่อยู่จ้ะพี่น้อง เปล่าแม่ เออ <laughs> พาสาวๆมาตลาดค่ะพี่น้อง พาน้องยืนดีๆ รถหลายค่ะ รถเยอะมาก นั่งรอป๊าป๊าที่เซเว่น ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ป๊ามายัง วันนี้หนูไปตลาดมาหนูได้อะไรคะ
ได้ของกิน
ได้ของกินลูกชิ้นด้วยใช่ไหม
ได้
ได้ของกินกับอะไรอีก
แล้วก็กับขนมช็อกโกแลต
ขนมช็อกโกแลต หนูจะเอาไปกินที่โรงเรียนพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
หนูก็ได้ขนมที่ดูดๆ แล้วก็บีบ
แล้วก็บีบ โม่ โม่ใหญ่ละพี่น้อง โม่ใหญ่ละ สาวขี้โม่ <laughs> ใช่ไหม สาวขี้โม่ โม่ใหญ่ขนาดสาวขี้โม่ <laughs> เตรียมตัวนอนละจ้า พี่น้องจ๋า อีกสักพักก็จะเอานอนละค่ะ โอ้ย พี่เน่ทำอะไรว่าทำอะไรลูก กินดีๆ โอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้สาวๆ แหน่เด้อจ้า พี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ หนูง่วงยังหนูอะ หนูของเก็บของเสร็จหมดยังคะ
ของหมดแล้ว หนูอยาก หนูหิวน้ำ
หิวน้ำก็ไปกินไป หน่อยเดียวนะ ไม่ต้องกินเยอะ ไป สิตีแล้วเด้อพี่น้อง สิตีแล้วเด้อ สิตีเด้เด้แล้วเด้อบาดนี้พี่น้อง <laughs> เว้าบ่ฟังเนี่ย ว่าโนลูกไม่กินค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอานอนแล้วค่ะ ฮ้อนบ่พี่น้อง โอ้ ค่ำมาอากาศคือฮ้อนแท้หมู่ อ่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ